สำหรับคนที่ใช้มือถือค่าย ais วันทูคอล วันนี้ผมจะมาบอกวิธีเช็คเน็ต กดอะไร ทำยังไง คลิปนี้แหละครับ ใครอยากรู้โปรของคุณเช็คได้ง่ายๆ ไปชมกันเลย การเช็คเน็ตเครือข่าย เอไอเอส เช็คไม่ยากเลยนะครับ มีด้วยกัน สอง วิธี ไปดูวิธีแรกก่อนเลย กดรหัสแล้วก็โทรออก ถ้าแบบเติมเงินกดไปที่ดอกจันหนึ่งสองหนึ่งดอกจันสามสองสี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกได้เลย ก็รอ เอส เอ็ม เอส แจ้งรายละเอียดข้อมูลของโปรคุณ แต่ถ้าใครใช้รายเดือนเนี่ย ให้กดไปที่ดอกจันหนึ่งสองหนึ่งดอกจันสองสองสี่เหลี่ยม แล้วก็โทรออกฟรีไม่เสียตังค์ทั้งคู่นะครับ บอกหมดเลยทั้งโปรเน็ตความเร็ววันหมดอายุ อันนี้วิธีแรกนะ มาดูวิธีที่สอง เช็คจากแอปเข้าไปที่แอป My เอ ไอ เอส เลยนะครับ ไปที่เมนูแพ็กเกจแล้วกดดูที่แพ็กเกจได้เลย ในนี้ก็จะโชว์รายละเอียดโปรเน็ตของคุณ ไม่ยากเลยใช่ไหม เพื่อนๆสามารถเช็คได้ตามความสะดวกเลยนะครับ จะวิธีไหนก็ตามฟรี เน็ตหมดเมื่อไหร่ก็รู้อ้อแต่ถ้าเป็น My เอ ไอ เอส คุณต้องมีเน็ตมือถือนะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะครับ แล้วผมจะนำเรื่องดีๆแบบนี้มาเล่าให้ฟัง ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว